ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไกด์นำทางครับ EP ที่แล้วผมก็ได้พาเพื่อนๆขึ้นมาวัดพระธาตุดอยตุง แล้วก็รีวิวเปรียบเทียบเส้นทางถนนสายเก่าสายใหม่กันไปแล้วนะครับ EP นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป 3 สถานที่ที่ต่อเนื่องจากวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ก็คือฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ บ้านผาฮี้ และบ้านผาหมีนั่นเองครับ ทั้ง 3 ที่นี้ก็ตั้งอยู่บนดอยนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายเหมือนวัดพระธาตุดอยตุงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวหลายๆคนขึ้นมาวัดพระธาตุดอยตุงแล้วก็ต้องไปที่นี่กันต่อ ไป เราไปลุยกันเลยครับ คลิปนี้เราก็จะปักหมุดกันทั้งหมด 4 จุดนะครับ ที่แรกคือฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ ที่ที่ 2 บ้านผาฮี้ ที่ที่ 3 บ้านผาหมี และที่ที่ 4 เราก็จะลงดอยผาหมีไปสู่พื้นราบกันนะครับ เราก็มาเริ่มจากที่แรกกันเลยนะครับ ก็คือเดินทางไปฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ เราต้องใช้ถนนหมายเลข 1390 แล้วก็ถนนหมายเลข 1149 นะครับ ใช้ระยะทางประมาณ 2.8 กิโลเมตร ระยะเวลาประมาณ 7 นาที เพื่อนๆได้ยินชื่อถนน 1149 นี่คงแบบสบายใช่ไหมครับ ถนนดี แต่ผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ จะเป็นไงเราก็ไปดูกันเลยครับ ออกจากวัดมาแล้วเราก็ต้องขับรถไปบนถนนหมายเลข 1390 ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ EP ที่แล้วผมเคยบอกเพื่อนๆไปว่าถนนหมายเลข 1149 เนี่ย จะพาเพื่อนๆมาถึงวัดพระธาตุดอยตุงได้เลย อันนี้ผมต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับ สาเหตุเพราะว่าผมไปดูหมายเลขถนนมาจาก Google Map แล้ว Google Map เนี่ยดันบอกหมายเลขถนนผิด เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เราก็เชื่อข้อมูลจาก Google Map อย่างเดียวไม่ได้เนาะ ถ้าจะให้ง่ายๆนะครับ ก่อนจะออกมาเที่ยว เพื่อนๆก็ดูช่องไกด์นำทางมาก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่หลงกันนะครับ เพื่อนๆคงบอกมึงนี่แหละพากูหลง <laughs> ข้างหน้าของเราก็คือถนนหมายเลข 1149 นะครับ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวากันไปเลยนะ ตอนแรกๆเนี่ยถนนก็จะยังดีนะครับ ยังกว้างอยู่ แต่ไปอีกสักหน่อยเนี่ยถนนก็จะเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงกันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าถนนตรงนี้มันก็จะเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ แล้วก็แคบลงด้วยนะครับ ผมขอพูดถึงสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงหน่อยนะครับสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็นแหล่งรวมพันไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะกุหลาบพันปีของที่นี่เนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มาจากนานาประเทศเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถเข้าชมได้นะครับ ค่าเข้าชมคนละ 90 บาท ส่วนเด็กๆฟรี นอกจากดอกไม้แล้วเนี่ย ตรงทางเข้าของที่นี่จะมีสถูปเก่าแก่เล็กๆ ชื่อว่าสถูปช้างมูบนะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อดอยช้างมูบนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบกันแล้วนะครับ ดอยช้างมูบนะครับ อยู่ในตำบลโป่งงาม เป็นดอยที่สูงที่สุดบนเทือกเขาดอยนางนอน ตั้งอยู่บนแนวสันเขาแบ่งเขตแดนไทยเมียนมา มีกองกำลังทางทหารประจำการเพื่อความมั่นคงของชาติหลายกอง ส่วนใหญ่จะป้องกันปัญหาเรื่องการลำเลียงยาเสพติด ฟังดูแล้วมันก็ไม่น่ามาเลยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนดั้นด้นมาที่นี่เนี่ย เพราะว่าจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบเนี่ยเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตรงจุดนี้สามารถมองเห็นป่าเขาหมู่บ้าน และฐานทัพของฝั่งประเทศเมียนมาได้อย่างกว้างไกล และที่นี่ก็ยังมีลานกางเต็นท์พักแรมให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกันอีกด้วยนะครับ จุดหมายต่อไปของเราก็คือบ้านผาฮีนะครับ เราก็จะยังเดินทางไปบนถนนหมายเลข 1149 เหมือนเดิมเนี่ยเนาะ เพราะว่ามันมีเส้นเดียวนี่แหละ ใช้ระยะทางประมาณ 2.6 กิโลเมตร และระยะเวลาประมาณ 10 นาที ออกจากฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบมาได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเจอจุดตรวจนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารก็จะถ่ายรูปทุกๆคนในรถพร้อมกับบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมพกบัตรประชาชนกันมานะครับ ลักษณะของถนนช่วงนี้ก็จะยังขรุขระเหมือนเดิมนะครับ ขรุขระไปถึงบ้านผาฮีเลยเนาะ ก็ต้องทำใจกันหน่อย เส้นทางส่วนใหญ่ก็เป็นทางลงเขาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีจุดจุดนึงนะครับที่เป็นทางลาดชัน แล้วก็มีโค้งคดเคี้ยว เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมกันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็คือทางทดเคี้ยวลาดชันที่ผมพูดถึงตะกี้ ทางมันก็จะโค้งซ้ายโค้งขวาติดๆกันเลยนะครับ ถนนก็ไม่ค่อยดีด้วย ถ้าเพื่อนๆลองนับเล่นๆมันก็จะมีทั้งหมด 6 โค้งนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะค่อนข้างตรงยาวจนถึงบ้านผาฮี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านผาฮี้กันแล้วนะครับ จุดสังเกตของทางเข้าหมู่บ้านก็คือป้ายหน้าหมู่บ้านที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าหมู่บ้านนี่แหละนะครับ มีตัวหนังสือถึง3ภาษาก็คือภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ เรียกว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกๆชนชาติกันเลยนะครับ และทางด้านขวามือของเราก็คือลานจอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับ คือที่นี่เนี่ยเขาจะให้นักท่องเที่ยวจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่า ในตัวหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบ และตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะกำลังสงสัยกันว่าอ้าวแล้วผมขับรถลงไปทำไมเนี่ย ผมขับรถลงมาเพราะว่าผมจะไปที่ร้านกาแฟนะครับ แล้วผมก็นึกว่าที่ร้านกาแฟเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถให้ แต่สรุปว่าไม่มีนะครับ สุดท้ายก็เลยได้กลับรถขึ้นมานะครับ แล้วก็หาที่กลับรถยากมากเลย เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมันแคบจริงๆ แต่ก็ถือเป็นโอกาสที่ผมจะได้พาเพื่อนๆลงไปเที่ยวชมหมู่บ้านพร้อมกันเลยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ขอเล่าถึงประวัติของบ้านผาฮีกันสักหน่อยเนาะ ชื่อของบ้านผาฮีเนี่ยไม่ได้มีที่มาจากเสียงร้องของม้าแต่อย่างใดนะครับ เดิมบ้านผาฮีชื่อว่าบ้านจะโคอาคา หมายถึงดอยช้างมูบ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านที่นี่ ต่อมามีชาวบ้านพื้นราบขึ้นมาเที่ยว และเห็นว่ามีต้นไม้เสี้ยวป่า หรือภาษาพื้นเมืองเรียกว่าต้นผักฮีอยู่เยอะ แล้วก็มีหน้าผาอยู่เยอะด้วย จึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านผาฮีมาจนถึงปัจจุบัน บ้านผาฮีตั้งอยู่ในตำบลโป่งผานะครับ เป็นหมู่บ้านของชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา ในอดีตมีอาชีพปลูกฝิ่น ปลูกข้าวโพด จนกระทั่งวันหนึ่ง หน่วยงานของรัฐเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านหันไปปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า จนมีชื่อเสียงโด่งดังถึงขนาดเคยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1 ในการประกวดพืชสวนนานาชาติจากงานพืชสวนโลกมาแล้ว เป็นไงครับเพื่อนๆ จากแต่ก่อนเนี่ยเคยปลูกฝิ่นปลูกข้าวโพด พอได้เปลี่ยนมาปลูกกาแฟก็ปลูกกันจนได้ดิบได้ดีเลยนะครับ เรียกว่ามีความฝันนะครับ ถ้าไม่ย่อท้อสักอย่างก็ต้องทำได้อยู่แล้ว เพื่อนๆที่มีความฝันก็อย่าล้มเลิกความตั้งใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวรรค์แห่งหนึ่งของคอกาแฟเลยนะครับ กิจกรรมหนึ่งที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวก็คือ การนั่งจิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม มีวิวภูเขาสลับซับซ้อนแปลกตา ร้านกาแฟที่น่าสนใจของที่นี่นะครับ เช่น ร้านมือแล ร้านผาฮีคอฟฟี่ ร้านผาฮีวัลเล่ ร้านสวนคุณปู่ไลท์มิวเซียม และร้านกาแฟผาฮีเป็นต้นนะครับ หมู่บ้านก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าร้านกาแฟนี่เยอะจริงๆ นอกจากกาแฟแล้วที่นี่ก็ยังมีที่เที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ เช่น สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮีนะครับ ที่นี่จะมีสะพานไม้ไผ่ที่สามารถมองเห็นวิวดอยนางนอนได้แบบ 180 องศากันเลยนะครับ ลานเสากอดนะครับ ก็เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับ สามารถมาถ่ายรูปชมวิวกันได้ที่นี่ ประตูผีนะครับ ที่นี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ว่าจะปกป้องนะครับ ไม่ให้สิ่งเลวร้ายสามารถเข้ามาในหมู่บ้านได้ ต่อไปเราก็จะเดินทางไปจุดหมายที่ 3 ของเรานะครับ ก็คือบ้านผาหมี การเดินทางจะใช้ระยะทางประมาณ 17.9 กิโลเมตร และใช้ระยะเวลาประมาณ 19 นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดของคลิปนี้แล้วนะครับ ออกจากบ้านผาฮี้มาปุ๊บเราก็จะเจอทางคดเคี้ยวลาดชันเลยนะครับ ลักษณะถนนก็ยังไม่ดีนะครับ ก็ยังขรุขระอยู่ แต่ว่าไปอีกสักประมาณ 2-3 กิโลถนนก็จะเริ่มดีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีทางคดเคี้ยวลาดชันอีก 2 จุด เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงช่วงที่ถนนดีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นทางคดเคี้ยวลาดชันจุดที่ 2 แต่เพื่อนๆเห็นถนนดีแล้วไม่ใช่ว่าใส่ลงโค้งเต็มที่เลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องบริหารการใช้เบรกให้ดี แล้วก็ใช้ engine brake ช่วยลดการทำงานของเบรกเนี่ยนะครับ เบรกจะได้ไม่แตก ตรงนี้ก็เป็นทางคดเคี้ยวลาดชันจุดที่ 3 ลักษณะของผิวถนนช่วงนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วง ขวามือข้างหน้านี่ก็คือบ้านสวนคุณปู่ไลฟ์มิวเซียมนะครับ โอ้โห ฮอตฮิตจริงๆเลยรถจอดเต็มเลย แต่ว่าผมไม่ได้แวะที่นี่นะครับ คือหิวจัดแล้วถ้าแวะที่นี่นี่น่าจะเป็นลมก่อน ผมมาแวะที่นี่นะครับ ผาหมีฮิวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหิวแล้วไม่รู้จะแวะที่ไหนก็ลองแวะมาที่นี่ก็ได้นะครับ คือที่ผมแวะมานี่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ไม่รู้จักร้านเขามาก่อนด้วยซ้ำ หิวแล้วคือไม่รู้จะไปที่ไหนไง ก็เห็นใน Google Map ก็เลยลองจิ้มมั่วๆ แต่พอมาแล้วแบบ โอเคอ่ะ ชอบนะ ผมให้นิยามเลยที่เนี่ย อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปที่ไหนก็ลองแวะดูได้นะครับ ออกจากร้านผาหมีฮิลมาแป๊บนึงเราก็มาถึงหมู่บ้านผาหมีกันแล้วนะครับ เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้เลยนะครับ จุดหมายต่อไปของเราก็คือลงดอยผาหมีนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไม่ใช่ถนน 1149 แล้วนะครับ เป็นถนนของรปช.ใช้ระยะทางประมาณ 2.1 กิโลเมตร และใช้ระยะเวลาประมาณ 6 นาทีครับ ตอนที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลก่อนจะมาเที่ยวนะครับ ผมก็เห็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนไปถามว่า ถ้ามาเที่ยวบ้านผาฮี้ ผาหมี วัดพระธาตุดอยตุงเนี่ย ขึ้นทางไหนจะง่ายกว่า ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ มาตอบว่าขึ้นทางวัดพระธาตุดอยตุงสิง่ายกว่า เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาจะต้องแนะนำแบบนี้นะครับ เราก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาฟังประวัติของชื่อหมู่บ้านผาหมีกันไปพลางๆด้วยนะครับ ที่มาของชื่อหมู่บ้านผาหมีเนี่ยมี2ตำนานนะครับ ตำนานแรกบอกว่าชื่อหมู่บ้านมาจากภูเขาหน้าผาในหมู่บ้านที่มีลักษณะคล้ายรูปหมีนอนหงายยกมือไว้ข้างอก แต่อีกตำนานบอกว่า บริเวณหมู่บ้านนี้เนี่ยในอดีตมีหมีอาศัยอยู่จริงๆ อาศัยอยู่ในถ้ำผาหมี แต่ว่าพอเริ่มมีคนเข้ามาหมีเหล่านั้นก็สูญหายไปในที่สุด อันไหนจริงก็ไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้คำตอบก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ บ้านผาหมีตั้งอยู่ในตำบลเวียงพางคำ ลักษณะของหมู่บ้านนี้ก็คล้ายๆกับบ้านผาฮีนะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาคา ในอดีตก็เคยทำไร่ฝิ่น จนกระทั่งเปลี่ยนมาทำกาแฟกันในภายหลังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็มีผลิตภัณฑ์เด่นๆก็คือกาแฟ ร้านกาแฟเด็ดๆของที่นี่ก็เช่น ร้านกาแฟอโพคาเฟย ร้านกาแฟโอโซน ร้านกาแฟออกซิเจนผาหมี ร้านกาแฟดอยผาหมี เป็นต้นนะครับ นอกจากกาแฟที่นี่ก็มีกิจกรรมอื่นๆเช่นกันนะครับ เช่นการเดินทัวร์ชมหมู่บ้าน ชมไร่กาแฟ ชมไร่ส้ม ซึ่งที่นี่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ลองเก็บเกี่ยวกาแฟและส้มกันเองอีกด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจเหตุผลแล้วนะครับ ว่าทำไมหลายๆคนถึงแนะนำให้ขึ้นทางวัดพระธาตุดอยตุง ถนนในหมู่บ้านเนี่ยพูดง่ายๆนะครับ ชันโค้งเยอะแล้วก็แคบนะครับ บางจุดนี่แคบจนรถสวนกันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นทางวัดพระธาตุดอยตุงดีกว่านะครับ ง่ายกว่ากันเยอะเลย ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกก็ย้อนไปดู EP ที่ 2 ของผมได้นะครับ ผมได้รีวิวทางขึ้นวัดพระธาตุดอยตุงไว้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ลงมาใกล้ถึงพื้นราบแล้วนะครับ ผมก็ขอสรุปเลยนะครับ ดอยช้างมูบ บ้านผาฮี้และบ้านผาหมี จะเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักในการท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็จะมีวิวนะครับ มีกาแฟที่เคยได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาแล้ว แล้วก็มีวัฒนธรรมของชาวบ้านนะครับ ที่ยังคงรักษากันไว้อยู่ แต่ว่าที่นี่จะไม่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขาไม่ดีหรือว่าเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ลาดชัน แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยจะเน้นให้เดินเที่ยวชมกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่ขาไม่ดีมาที่นี่เนี่ยไม่สะดวกแน่นอน ตอนนี้เราก็เดินทางลงมาถึงพื้นราบกันแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการเดินทางแค่นี้ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไกด์นำทางด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามคลิปต่อไปของช่องไกด์นำทางก็กดที่กระดิ่งได้เลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามข้อสงสัย หรือว่าอยากแนะนำอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขและปลอดภัยในทุกๆการเดินทางนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่องไกด์นำทางขอลาไปก่อน สวัสดีครับ